สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WAYTNEWS รายการข่าวสารความจริงที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่ตรงกับชาวโลกที่ได้มองเห็นในภาพเดียวกัน วันนี้เราจะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรในวันนี้นั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
สำนักข่าวอัลจาซีราได้มีการรายงานครับ วันนี้สหประชาชาติได้มีการยืนยันการถูกดับชีพของเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศเป็นครั้งแรก หลังจากยานพาหนะของสหประชาชาติได้ถูกโจมตีในเมืองราฟา ฟาฮานฮักโฆษกเลขาธิการของสหประชาชาติ อันโตนิโอ กรูเตเรส ได้มีการกล่าวระหว่างการแถลงข่าว ว่าจำนวนเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติที่ถูกดับชีพในกาซานับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมได้ถูกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนแล้วเขากล่าวว่าเหตุการณ์ในราฟา มีลักษณะเป็นการเจตนาเข้าโจมตีเพื่อให้เกิดความสูญเสียกับอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ ซึ่งการโจมตีครั้งนี้ได้มีการดับชีพเจ้าหน้าที่ต่างชาติขององค์การสหประชาชาติ ในการรุกรานกาซาของเอล นอกจากนั้นองค์กรยูนิเซฟยังได้มีการประกาศอย่างจริงจังว่าชาวปาเลสเรือนล้านได้ถูกบีบบังคับให้หลบหนีจากราฟาทางตอนใต้ของกาซาในขณะเดียวกันที่กองทัพเอลได้มีการปฏิบัติการอันรุนแรงทั้งทางบกและทางอากาศมากขึ้น ซึ่งหลายคนที่ได้รับผลกระทบและได้รับบาดเจ็บรวมถึงการถูกดับชีพนั้นคือเยาวชน โดยเขาได้กล่าวอีกว่าในฐานะของคนที่ต้องลงในพื้นที่และใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลในกาซารวมถึงในราฟา ฉันได้เห็นผลกระทบของการประทุษร้ายทางร่างกายกับเยาวชน มันช่างเป็นสิ่งที่น่ากลัวเกินที่จะทนได้ เทสอินแกรมโฆษกยูนิเซฟในกาซาได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ของสหรัฐ และเขายังกล่าวอีกว่าฉันได้เห็นเยาวชนหญิงวัย เก้า ปีคนหนึ่ง ซึ่งติดอยู่กับชีวิตบนเตียงในโรงพยาบาลในราฟา โดยมีร่องรอยที่ฉกรรจ์ซึ่งเป็นผลกระทบจากการโจมตีครั้งใหญ่ที่ร่างกายส่วนหนึ่งของเธอได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรง และเธอยังต้องทนอยู่อย่างนั้นถึง สิบหก วัน เพราะความสามารถทางการแพทย์ในกาซาเพื่อที่จะรักษาให้กับเธอนั้นไม่มีอยู่จริง และยังกล่าวอีกว่าเราจำเป็นต้องยุติการปฏิบัติการอันโหดทราม และการดับชีพพลเรือนตามอำเภอใจ โดยเฉพาะเยาวชน เพื่อยุติความเลวร้ายที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและอนาคตของพวกเขาเหล่านั้นเดี๋ยวนี้ ในขณะเดียวกันที่ทำเนียบขาวได้มีการกล่าวแถลงอย่างหน้าตาเฉย ว่าการดับชีพพลเรือนนั้นไม่มีอยู่จริงในกาซาโดยเจคซิลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐได้มีการกล่าวอย่างหน้าตาเฉยว่าฝ่ายบริหารของไบเดนไม่ได้มองว่าการดับชีพหมู่ชาวปาเลสในกาซาโดยเอลนั้นมีอยู่จริง โดยใช้วาทกรรมที่ว่าเราไม่เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกาซาเป็นการดับชีพหมู่ เรามีหลักฐานที่เชื่อถือได้ในการปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวซิลิแวนกล่าวในขณะเดียวกันซิลิแวนยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวอีกครับว่าสหรัฐต้องการเห็นกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสนั้นพ่ายแพ้ ชาวปาเลสที่ติดอยู่กลางปฏิบัติการการรุกรานตกอยู่ในความโหดร้ายที่เกินจินตนาการและการปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ของเอลในราฟาเป็นเพียงความผิดพลาดในการนำเสนอข้อมูลเท่านั้นเองในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ข่าวกรองกลาโหมได้มีการประกาศลาออกเพื่อประท้วงนโยบายของสหรัฐในเรื่องของการสนับสนุนเอลปฏิบัติการในกาซาโดยพันตรีแฮร์ริสัน มานกองทัพบกสหรัฐซึ่งทำงานในหน่วยงานสำนักข่าวกรองกลาโหมได้มีการประกาศลาออกและยื่นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาโดยมีการกล่าวว่าเขาไม่สามารถนิ่งเฉยกับเรื่องนี้ได้อีกต่อไปในจดหมายของเขาซึ่งเพิ่งได้รับการเปิดเผยและตีพิมพ์บนแพลตฟอร์มสาธารณะซึ่งเขาได้กล่าวว่าเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากไซออนในยุโรปแท้ๆด้วยซ้ำแต่เขาเขียนระบายว่าสหรัฐการสนับสนุนรัฐบาลเอลอย่างไม่มีเงื่อนไขนั้นเป็นการเพิ่มขีดความสามารถให้กับการดับชีพและการสร้างความอดอยากของชาวปาเลสผู้บริสุทธิ์จำนวนนับล้านคนดังที่เราได้ทราบกันเมื่อเร็วๆนี้ว่าการสนับสนุนแบบไม่มีเงื่อนไขนี้ได้มีการกระตุ้นให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการรุกรานอื่นๆที่บานปลายในวงกว้างฝ่ายบริหารของไบเดนก็เผชิญกับความขัดแย้งภายในเพิ่มขึ้นต่อนโยบายของตนในตะวันออกกลางโดยล่าสุดได้เกิดการประกาศลาออกของโฆษกหญิงภาษาอาหรับของกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเช่นกันเรริสเป็นนักการทูตอาชีพคนแรกที่ลาออกต่อสาธารณะเพื่อเป็นการประท้วงการตอบสนองของรัฐบาลต่อเอลในกาซาจอร์จพอลเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารระดับสูงของไบเดนที่มีการประกาศลาออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกันเนื่องจากแนวทางของสหรัฐของไบเดนนั้นและทาริกฮาเบชที่ปรึกษานโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐก็ประกาศลาออกเช่นเดียวกันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนั้นกลับมาย้อนดูนักศึกษาในมหาวิทยาลัยโคลัมเบียขณะนี้ได้มีการถูกจับกลุ่มที่มีการประท้วงเพื่อให้สหรัฐนั้นหยุดการสนับสนุนเอลในกาซาในขณะที่กล่าวสุนทรพจน์รับปริญญาทามาราราซัมนีนักศึกษาระดับปริญญาโทจากโคลัมเบียสคูลของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ระหว่างพิธีจบการศึกษาของเธอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราซัมนีได้ถูกตำรวจนครนิวยอร์กจับกุมในข้อหาบุกรุกซึ่งต่อมาเธอก็ถูกไล่ออกและมหาวิทยาลัยได้มีการสั่งพักงานเนื่องจากเธอเข้าร่วมในการประท้วงต่อต้านการรุกรานของเอลในกาซาภายในรั้วมหาวิทยาลัยฝ่ายบริหารและตำรวจของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการตอบสนองอย่างรุนแรงต่อนักเรียนนักศึกษาที่มีการประท้วงอย่างสันติซึ่งหลังจากมีการเริ่มต้นที่โคลัมเบียก็ได้มีการแพร่กระจายไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกาและมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลกเหล่านี้นักศึกษาเรียกร้องให้สถาบันของตนเองนั้นถอนการลงทุนทั้งหมดในเอลและธุรกิจที่เชื่อมโยงกับเอลรวมถึงแสดงความโปร่งใสทางการเงินให้คนทั่วไปได้มองเห็นอีกด้วยเขาได้กล่าวว่าในฐานะนักศึกษาที่ผ่านมาเราเป็นเข็มทิศทางศีลธรรมให้กับโลกและตอนนี้เรากำลังเรียกร้องให้นักศึกษาของพวกเราไม่แลกกับการดับชีพชาวปาเลสหรือมนุษย์ที่ใดบนโลกเธอกล่าวในสุนทรพจน์ของเธอติดตามข่าวสารอัปเดตความจริงแบบนี้ได้ที่ WAYTNEWS กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือจะดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆทำได้ครับเพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WAYTNEWS ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน